โลละร้อยยี่สิบเด้อครับ อึ่งไข่ นี่นี่กำลังโดดขึ้นมาเนี่ย
โอ้ยไปแล้ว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 
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว ตัวใดไปกับปล่อยไหมครับ ทั้งขายทั้งปล่อย เขียดเหลือง
มันอ่อน
เขียดเหลืองเขียดโม่ แม่ขายโลจังไดครับเนี่ย เป็นโลโลละ โลละร้อย อ๋อร้อยซาว แม่เพิ่นขายอยู่โลละร้อยซาวเด้อครับเป็นเขียด เขียดเหลืองเขียดโม่ร่วมกัน
เออเรื่องเดียว
อืม
ตักได้
ครับ กบเขียดกุ้งหอยปูปลาหลายคัก ป๊าดผลปัญหามีหยังขึ้นมาเนี่ยพุ่น ปลาแม่น้ำโขงเนาะครับช่วงนี้เนาะ ปลาโขงปูนาครับอู้หลายแห่ง บรรยากาศตลาดนัดไทยลาวอำเภอท่าอุเทนครับ จังหวัดนครพนม ตลาดเพิ่นเปิดทุกวันจันทร์และวันพฤหัสเด้อพี่น้องครับ พี่น้องทั้งลาวเฮากำลังนำสินค้าขึ้นมา ด้านเปิดแปดโมงครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราไปรอเบิ่งสินค้านำกัน โอ้เพิ่นได้สอบเห็ดขม เห็ดขมเห็ดขมเห็ดขมต้มแล้ว หลายครับมื้อนี้เท่าที่แอดมิน เห็นนะครับจะเป็นพวก ปลานี่ครับนี่โอ้ปลาแม่น้ำโขงนี่ ส่วนหลายเราจะเป็นปลาแม่น้ำโขงเป็นปูนาแล้วก็เป็นหอยหอยขี้กระต่ายนะครับพี่น้องครับ เอาเดี๋ยวไปรอชมบรรยากาศนำกันครับไปรอเบิ่งสินค้านำกัน ด่านเปิดแปดโมงครับพอเปิดแม่แปดโมงแล้วเพิ่นก็จะนำสินค้าขึ้นมาใหญ่อุ้ยเห็ดเพาะ แม่เราพายเห็ดเพาะขึ้นมาเลยตัวนี้ ตาอย่างน้อครับทางนี้ ปูนา สอบเห็ดเพาะบ่ไอ้พ่อนั่น ไปเดี๋ยวไปรอเบิ่งสินค้านำกันครับเพิ่นกำลังเอาสินค้าออกมาใหญ่แล้ว รอชมบรรยากาศนำกันว่ามื้อนี้เพิ่นมีหยังแหน่นะ หลายอย่างอยู่ครับแต่ว่าที่แน่ๆเลยปลาแม่น้ำโขงนี่หลายแห่งครับมัน ปลาแม่น้ำโขงสดๆ
เราจะบาทอ่ะ
ปลานางปลานาง
เราเท่าไหร่ หมูสามร้อย
ปลานางโลสามร้อยปลาเนื้ออ่อน <laughs> ปลาปลานางครับปลานางเป็นปลาเนื้ออ่อนเด้อพี่น้องครับปลาโขงครับมื้อนี้หลายแห่ง ทางนี้จะเป็นกระสูบแม่น้ำโขง ปลากระแยงปูนาครับพี่อุ้ยปูนาไหม รุ่นนี้พอดีเลยครับนี่พอดีเอาไปดองไหม ปูนาหน่อยบ่รู้ว่าทางท่าอุเทนเพิ่นขายโลเท่าใดครับ
ยังไง ยังไงมามา
เดี๋ยวเราจังรอชมน้ำกันว่าเพิ่นขายโลจักบาท มื้อนี้ถือว่าคึกคักเลยครับบรรยากาศฝนตกลิ้น บรรยากาศบ่ฮ้อนครับมื้อนี้ บรรยากาศชุ่มเย็นชุ่มชุ่มฉ่ำจักหน่อยครับ อากาศดีดีมื้อนี้ครับฝนตกฝนตก ทางนี้เพิ่นขายหยังกันบุ
เขาจะเอาเท่าเดิมแล้วเขาบอก
เห็ดเพาะนอแขม
เมื่อวานนี้ก็ยังไปก็ยังน้ำแห้งออกแล้ว ได้แต่มื้อนั้นผมใส่ช่องแข็งไว้เลย
ทางนี้เป็นป่าปลาน้ำโขงครับปลากดเหลือง ปูหน้าเพิ่นไต่เลาะเด้อเด้อเนี่ย มันไต่ออกจากตาแล้วเด้อครับนะ
ไปนี่
มันห้อยมันเกาะข้างเบิดละนี่มันสิไปละมันสิไปรอน้ำน้ำฝนละเนี่ย แม่งกระปูหน้าครับ มันไต่เลาะอ้อมตาเราพูนพูนนะ ให้เจ้าของเพิ่นออกมาเบิ่ง ปูหน้าหัวหอยแมงจีโรจิโปมเด้อครับเพิ่น โตประมาณนี้ครับมันมันยังบ่ทันใหญ่ครับอยู่
โลเท่าไหร่เฮ้ย
มันก่อขอบเบิดแล้วครับแม่บ่หาไอ้ถังมาใส่ ใส่ตาเพิ่นเอาไตขึ้นเบิดดิ เอ้า
มา
<laughs> แม่ขายโลจังได๋ล่ะครับปู
โลห้าสิบจ้า
อ๋อโลห้าสิบบาทปูนา ปูนาห้าสิบบาทครับ มันไตอะไรมันไตเลาะเลยครับ ตัวนี้แมงจีรอเพิ่นจีรอจิปม สอบเท่าใดครับ อ๋อร้อยเดียว ร้อยหนึ่งนะครับแมงจีรอจิปม
เดี๋ยวไปลองบอกก่อนนะเฮ้ยขายของอยู่จะเอาอย่างไปจับไปขาย
อ่าเทศพอทางนี้ก็ยังมีหลายอยู่ตอน ฝนตกครับมื้อนี้บรรยากาศฝนตกลิ้น โลละร้อย เพราะหนังบ่ครับ อ๋อเป็นเห็ดร่วมเนาะ เพาะร่วมครับ โลละร้อย โลละร้อยครับช่วงนี้เห็ดเพาะ อ๋อตอนสอนเด้ปลาแม่น้ำโขงหลายปูหน้าเด้อครับนี่ นี่นี่ก็จะเป็นปู ปลาแม่น้ำโขงสดๆ หลายปลาอยู่ครับปลายังบุเนี่ยผุนปลากด กดข้างใหญ่ สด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  ทุกอย่างสดสดครับทางเนี้ย ปูหน้าเพิ่นก็อัดแน่นเลยครับเนี่ย ปูหน้าตัวหน่อยครับพอดีตัวพอดีดอง มันขายเป็นกิโลครับแบบนี้
เอาซ้อนเนี่ยไปอ่อนมันหน่วยนี่เถอะหน่วยใหญ่
ปลาขาว
เอาไปจ่ายเอาซ้อนเนี่ยมั้ย
ปลาขาวไง เออพี่น้องครับ โตบักใหญ่เลย โคตรโพปลาแม่น้ำโขงปลาขาว เพิ่นถามปูครับ
โลจักบาท โลห้าสิบจ้า อันสี่สิบบ่ได้หรอสี่โล
ปูนาทางนี้เพิ่นขายอยู่โลห้าสิบเด้อครับ
ได้หรอ สี่สิบ
ทางนี้จะเป็นหอย หอยอันนี้ หอยขี้กระต่าย หลายอย่างครับเห็ดละโงกละโงกขาว แม่ค้าเพิ่นขายถุงเท่าไหร่นะ
สามร้อยจ้า
สามร้อยบาท เห็ดละโงกขาวเด้อครับ จะเป็นถุงละโลละ โลหนึ่งสามร้อยครับเห็ดอันนี้ กำลังว่างกำลังใหญ่กันอยู่ นึกแต่ว่าบักเบน <laughs> บ่แม่นเด้อ
มันบ่แม่น
ลูก ลูกไหน เชอรี่ดอยนี่บ่โอ้ มันหวานบ่ครับแบบนี้
เปรี้ยวเปรี้ยวหวานชิมเลยชิมได้
รสชาติ อ๋อคล้ายๆเชอรี่ ออกเปรี้ยวหวานขอขอบคุณครับ
ลองดู อร่อยนะ
ลูกเชอรี่ดอย อืม เนื้อข้างในครับ เชอรี่ดอย โลละแปดสิบบาทออกเปรี้ยวๆครับเปรี้ยวๆหวานๆ
ใหญ่ก็ใหญ่
เป็นบ่หรือตาย
ตายเลย
อ่าอึ่งแดงเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งดูมันเป็นยังไง
งามเป็นอะไรกันงามแบบพวกชอบ
อันนี้มัน
เอาไปขายหลายโลอยู่บ่ สองโลนะคือบอกหลายโลจ้ะ งาม เจ้าจะเอาเดี๋ยวนี้เลยบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ย่างกลับมาอีกก่อน
ตัวนี้อึ่งครับอึ่งแดง อุ้ยไข่เต็มเลย อึ่งหมักแดงอึ่งหมักแดงอึ่งไข่ ถามมันที่พอมันขายโลจังไดล่ะครับ ร้อยซาว โลละร้อยยี่สิบเด้อครับอึ่งไข่ นี่นี่กำลังโดดขึ้นมานี่
โอ้ยไปแล้ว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 
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว ตัวใดไปกับปล่อยไหมครับ ทั้งขายทั้งปล่อย
โลเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบ
โลร้อยยี่สิบ
นะครับ
คุณโลเราคุณ
เอาครึ่งโลได้หมดไหมคะ
อึ่งแดงครับโลละร้อยยี่สิบบาทเป็นอึ่งไข่อยู่ด้วยครับ ตัวน้อยๆนี่ต้มแซ่บนะ ไข่ไข่
เอาสามโลก็ได้เลย
ปูนาทางนี้เพิ่นขายอยู่ที่โลละห้าสิบบาทครับประมาณนี้แหละ ตัวนี้เขียดหยังบ่นี่ เขียดเหลือง เขียดเหลืองเขียดโม่ แม่ขายโลจังไดครับเนี่ย เป็นโลโลละ โลละร้อย อ๋อร้อยซาว แม่เพิ่นขายอยู่โลละร้อยซาวเด้อครับเป็นเขียด เขียดเหลืองเขียดโม่ร่วมกัน
เออเรื่องเดียว
อืม
ตักได้
จ้ะ โลละร้อยซาวร้อยซาวทางนี้ บักหอยหอมนี่ก็หลายแล้วเด้อครับทางนี้ตลาดทางนี้หอยหอมกำลังมา ผู้ใดถามหาตลาดท่าอุเทนเด้อครับ หลายแม่ค้าขายโลเท่าใดเนาะบักหอย
ร้อยแปดสิบจ้ะ
หอยหอมอยู่ที่โลละร้อยแปดสิบบาทครับตัวนี้ กำลังหลายครับช่วงนี้ อู้จะเขียดจะกบจะเอิง สัตว์นั่นเลยครับเสียงกำลังดังแซวๆเลยนะ อึ่ง ตัวนี้เป็นอึ่งย่างเด้อพี่น้องครับนี่อึ่งย่าง ยังมีอยู่ครับตลาดนัดไทยลาว ทั้งท่าอุเทนนี่ยังถือว่าหลายอยู่โอ้โค้มกันพร้อมตัวนะ เขียดเหลือง แอดมินบ่เคยกินนะครับเขียดนี้ แต่ว่าเพิ่นว่ามันแซ่บเนาะมันแซ่บบ่เขียดโม่เพิ่นว่า ไปเดี๋ยวชมบรรยากาศนำกันครับเห็นเพิ่นขนขึ้นมาเมื่อกี้จะเป็นปลาแม่น้ำโขงนะครับเดี๋ยวเรารอเบิ่งว่าเพิ่นไปขายอยู่จุดใดเนี่ยของ ตลาด
ปลาด้วยจ้า
ปลาปลาปลาเสียมปลาหลด
ไปหาอี
ปลากดเหลือง
ดำหมดเลย สั่งโทรสั่งอยากได้อย่าง
หลายครับ อุดมสมบูรณ์
จ้า
แนวอยากน่ากินอุดมสมบูรณ์ เห็ดปวกเห็ดปลวกเห็ดปลวกเพิ่นก็ยังมีอยู่เด้อครับ
ค่ะ ซื้อหอยซื้อปลาจ้า
โลละหกสิบปลาโจกบ่ครับปลาโจกเนาะ ปลาโจกปลาโจกโลละหกสิบบาท ทางนี้เพิ่นขายถูกเด้อครับบางที่เพิ่นก็ขายอยู่ที่โลละร้อยห้าสิบนะ
เดี๋ยวยายมาแล้วก็ถามยายก่อน ถามยายก่อนเพิ่นไปสั่ง
หลายครับโซนทางนี้จะเป็นปลาละส่วนหลายละ ปลาแม่น้ำโขงมีทั้งตัวสดตัวแลให้แล้วก็มีครับ จะเป็นปลาเป็นหอยไปได้ครับพี่น้องครับแถวนี้ หอยไอ้ เขาเอื้อนหอยขี้กระต่ายนะ หอยขี้กระต่ายกบหน้าแมงดากุจีเห็ดเพาะครับ มีทั้งกุจี มีทั้งเห็ดเพาะ ช่วงนี้เห็ดเพาะกับโลบ่ค่อยแพงครับทางนี้ เห็ดเพาะเห็ดเพาะ เห็ดเพาะหนังบ่ครับเนี่ย
เฮ็ดโพดนาง
โลเท่าใดเนาะเพิ่นขาย โลละร้อยแปดสิบ ราคาอยู่ประมาณนี้ครับช่วงนี้เห็ดเพาะ โอ้เขียดอันนี้มาเป็นตาอันปิ้งครับ เขียดเหลือง ร้อยสี่สิบบ่ครับ
เอางามๆให้แม่เด้อ
เขียดเหลืองร้อย
ร้อยสี่ร้อยสามสิบจ้า
อ๋อ
ไม่ไข่คือกันจ้าเอาเด้อ
เป็นเขียดไข่คือกันเด้อครับ เขียดไข่ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบ เดี๋ยวเลาะมันกันเด้อครับ นี่ครับบักหอยหอมปานนี้หน่วยใหญ่ๆแม่บ้านไปทางใดบุนี่
เอาอย่างบ่จ้า
หอยหอมหอยหอมหน่วยใหญ่ๆจานเท่าใดเนาะแม่ค้า
สองร้อยค่ะ
โอ้สองร้อย
เอาร้อยห้าสิบก็ได้ลดให้
โลละสองร้อยเด้อครับแต่ว่าราคาต่อรองได้ หลายครับอุดมสมบูรณ์พูนครับเพิ่นก็จะขายยาวๆไปพุ่น ช่วงนี้กบเขียดอึ่งก็หลายอยู่เป็นอึ่งบักแดง อึ่งแดง อึ่งแดงไข่ ฝนทางบ้านเพิ่นมันตกมันตกหลายคือกันล่ะกับบ้านเฮาครับ
เอาล่ะขายท่าแม่เด้อไม่สิบบาทขึ้น แล้วเราไปน้ำเดียว
หอยขี้กระต่าย นี่บักหอยอันนี้ก็หลายหลายครับเนี่ย หอยขี้กระต่าย
จ้าค่ะขี้กระต่าย
แม่ขายโลจังไดครับ
โลหก
จำไว้ว่ารถ
อ๋อโลละหกสิบ
ขาวหกสี่หกหนึ่ง
โลละหกสิบเด้อครับหอยผู้ใดสนใจหอยทางนี้ครับหลายครับ
สี่หกหนึ่งจอดอยู่ตรง
จอดตรงนี้
แม่นเดินเดินที่
โลละหกสิบบาทครับบักหอยไอ้นี่หอยขี้กระต่ายนี่นะ หลายครับหลายเจ้าอยู่ อืมหอยพอดีงามเลย เป็นหัวแล้วก็มีนะครับเพิ่นแกะ แกะหัวแล้วนะ ปลาใส่ให้แล้วแม่ขายถุงเท่าใด ถุงเท่าใดครับ ถุงละโล เพิ่นขายจังได
มันหอยมันหมดเลยได้
เขียด หลายครับตอนนี้ปลา เดี๋ยวรอเบิ่งปลาเข้าก่อน
ร้อยเดียวร้อยเดียวจ้าปลากดจ้า
ปลากดร้อยเดียวเด้อครับอู้จานบักใหญ่เลย ร้อยหนึ่งครับทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ปะนะ น่าซื้ออยู่ครับแต่ว่าเฮารอเบิ่งเขาก่อน เราชมบรรยากาศนำกันครับพี่นะ
ส่งเสด็จดอกสะโก้
หลายส่วนหลายเราจะเป็นหอยกับปลาครับเป็นหอยเป็นปลาเป็นเขียด ปลาปลาปลาโอ้มีแต่ตัวใหญ่ทั้งนี้
ปลาบึกครับปลาบึก
ปลาบึกปลาบึก บึกใหญ่ โลละห้าสิบบาท มาขายถูกจ้ะ ตัวหนึ่งมันสิบ่บ่เกินสองร้อยหรอกมั้งครับในรุ่นนี้
ปลาทราย
หกโลปุ้ยมันตัวใหญ่ปานนั้นติเนี่ย โลละห้าสิบตะวันตัวใหญ่เนาะครับเนาะ หกกิโลเลยครับตัวนั้น ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก ตัวหนึ่งก็ประมาณสองสามร้อยครับประมาณนี้แหละ ปลาสดๆจากแม่น้ำโขงตัวนี้จะเป็นปลานาง ปลานางนี่โลแพงแน่ครับเป็นปลาเนื้ออ่อน ปลาเนื้ออ่อนโลอยู่ที่ สามร้อยบาทครับต่อกิโล
ก็ต้องมาสองบาท
ปลาไหลครับมื้อนี้ ปลาสดๆจากแม่น้ำโขงเยอะมาก ตัวนี้ปลายังบ่นี่แหลมๆปลากระทงบ่เนี่ย ปลากระทง กระทงกระสูบ รอชมบรรยากาศก่อนครับ โอ้ หลายครับเมื่อนี้ส่วนหลายเราจะเป็น ปลาสดๆจากแม่น้ำโขงนะครับอู้หลายแห่งครับปลามัน บรรยากาศฝนตกไปปล่อยครับบรรยากาศฝนตกลิ้น สินค้าหลายตามฤดูกาลครับก็จะเป็นปลาแม่น้ำโขงครับช่วงนี้ปลาโขงขึ้นหลาย แล้วก็จะอีกอย่างนะครับจะเป็นหอย เขาเอิ้นหอยหยังก็ฮะ หอยขี้กระต่ายบ้านเฮานะพี่น้องครับน้อยน้อยๆหอยขี้กระต่ายนี่เพิ่นขายกัน โลละหกสิบบาทครับประมาณนี้ล่ะโลละหกสิบบาท ปูนาทางนี้ขายโลละห้าสิบ ตลาดนัดไทยลาว ท่าอุเทนนะครับจะมีทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสได้พี่น้องครับ สินค้าขึ้นมาขายได้แปดโมงเช้าครับแปดโมงเช้าสินค้าจังสิออกจากด่านมาได้ เพราะว่าด่านเพิ่นเปิดแปดโมงนะครับ ส่วนหลายเราก็จะมีแต่พี่น้องฝั่งไทยเฮาล่ะเพิ่นเลาะมาซื้อ สินค้าจะมาจากลาวครับแต่ว่าลูกค้านี่จะอยู่ฝั่งไทย อ๋อโปวดโพ โปวดโพป่าแม่น้ำโขง บรรยากาศดีครับตลาดนี้ย่างง่าย ของขายก็หลายนำ ปื๊ดไอ้ขาวใหญ่ อ๋อปลาขาวใหญ่ตัวนี้ พี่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 น้องครับ นี่จะเป็นปลาเนื้ออ่อน ปลาไหลเด้อครับมื้อนี้ พุ่นปลาขาวใหญ่เพิ่นนอนอยู่พุ่น นอนกุลืออยู่พุ่น ตัวใหญ่มาก จักเป็นหยังเนี่ยครับเห็ดหยังบ่นี่เห็ดหูหนูบ่นี่ ปลาไหลครับห่านนี่ล่ะห่านนี่จะไหลไหลสุด หึ
ร้อยกว่าบาทได้
บ่ คือบ่ซื้อมานำ เอาคือบ่ซื้อซะ
ตอนนี้ร้อยหนึ่ง
เอาไปจ่ายเจรัดนี่ล่ะ
กว่าบาทเลย
ร้อยเท่าใด
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ แม่บ้านใดหยังก็บักทุเรียน
มันใหม่
อืม
เนี่ยอันนี้ เปลือกบางบาง
เอาครับนี่ล่ะบรรยากาศตลาดนัดไทยลาวท่าอุเทนอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมครับเพิ่นเปิดทุกวันจันทร์ แล้วก็วันพฤหัสนะครับเริ่มขายตั้งแต่แปดโมง ด้านเปิดแปดโมงครับพี่น้องครับ